ปกติไม่ค่อยจะ ปกติมันก็ไม่มีสาระอยู่แล้วนะ
แม่อยากกินตำบักแตง อยากกินบ่
แม่หรือเมีย
ทั้งเมียทั้งแม่ เอามานี่ใส่ครับ บักพริกลงไป ใส่กระเทียมลงไปนะ ตำก่อน ตำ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  เอาใส่ไป เฮ้ย ตาแซ่บ
ในปลาร้าไปไหน ใส่ปลาร้าไหม
ใส่ปลาร้า
ปลาร้าอยู่ไหน
ปลาร้าหมด
นี่อยู่นี่ไหม นี่ไง
หมด เอาเอาใส่เข้าไปโอ้ย
เกลือใส่อ๋อตายแล้วหมด โอ้ย
แย่แล้วงานนี้
มาแบบคาดใจเหลือ
ปลาแดกลงไป ใส่บ่หลายครับ
ฟ้ามันไม่มีไฟอ่ะ
สับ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 แล้วแต่คนมักเด้อ
ยาวๆยาวๆสับยาวๆอ่ะ
ไม่ชอบยาวๆ ไม่ชอบยาวๆไม่อร่อย
ชอบอะไรสั้นๆเหรอ
แม่ทำให้กินแบบนี้ อันนี้แบบยาวๆสับยาวๆไม่ชอบ
ยาวๆมันจะเต็มปากเต็มคำไง
อืม กินนะ
มันแซ่บ แซ่บน่ากินกว่า
แซ่บไร
ใส่หมดไหม เอาอยู่ไหม
อืมพอพอพอ
เอาอยู่ไหม
โคเล่โคเล่ โคเล่โคเล่ หูจักบอกโคเล่ นี่ครับปูลงไป โอ้ เดี๋ยวเนี่ยมัน
ปูเยอะกว่าแตงอีกอะ เออ
ลืมปลูกลืม
เออ เดี๋ยวกินกันง่ายเลยสิ
อืม
ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ นัวน่าดู
ใส่ไปใส่ไรเสียบไรซอยหน่อยแซ่บหน่อย ของเรามา หนังหน้าเพียงเดียวพอ บ่มักเข้มบ่มักเปรี้ยว
อืมหอมจังเลย
บ่มีแล้วเธอ
น้ำยาใหญ่แล้วอ่ะ
เอาว่างก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่า ผมบ่สุภาพ มาครับ ตำเรียบร้อยแล้วครับผม สุดยอดครับเนี่ย เอากินดูดิชิมเลย บอกท่านผู้ชมได้ว่ามันแซ่บบ่
อืมอร่อย
แซ่บบ่ บ่แซ่บก็ต้องบอกว่าแซ่บนะครับ <laughs>
แซ่บแซ่บ
สุดยอดครับ
อืม ยุง
ไหน เอาตบให้ ตบตบโอ้ย
ไม่ได้บัน